tinyPan
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมาเปิดพัสดุอีกแล้วนะคะแต่ว่าพัสดุนี้เนี่ยจะเป็นพัสดุที่เรานำสกุชชี่เข้ามาขายนะคะแล้วก็เราคิดว่าในเมืองไทยตอนนี้นะคะยังไม่มีใครขายมั้งนี่นะคะกล่องใหญ่มากๆแล้วก็หนักมากๆนะคะเดี๋ยวเราจะมาเปิดให้ดูกันนะคะ นี่นะคะก็เปิดออกมาแล้วนะ ใหญ่มากนะคะใหญ่กว่าที่เราคิดไว้เยอะมากนะคะ คือแบบใหญ่เวอร์นะคะ <laughs> ตื่นเต้นอ่ะอันนี้นะคะก็จะเป็นซาลาเปานะคะหลายแบบมากเลย เดี๋ยวเราเอาออกมาให้หมดก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะคะ นี่ ด้านล่างนะคะก็จะเป็นแมวเย่ แมวหน้าตาแบบนี้นะคะเราจะมาเริ่มรีวิวกันที่ซาลาเปานะคะเพราะว่ามันขนาดมันทำให้เราช็อกมากนะคะคือเราอะไม่ได้คิดว่ามันจะใหญ่ขนาดนี้นะคะนี่นะเริ่มดูที่แพคเกจจิ้งนะคะก็น่ารักมากๆเลยดูเห็นไหมมันจะมีแบบลายพวกนี้นะคะคือสีสดใสน่ารักมากนะคะ ยี่ห้อก็ A-Best นะคะนี่ A-Best นะคะ A-Best Bun ตัวนี้นะคะก็จะหอมเป็นแบบ อธิบายไม่ถูกอะ่ะมันคือกลิ่นวานิลานะคะประมาณนั้นนี่ใหญ่มากนะคะแล้วก็จะเห็นสีเป็นมุกๆนิดนึงนะคะด้านในจะมี ball chain ด้วยนะ นี่นะคะ ball chain slow มากเลยนะ คือมันนุ่ม slow มากเลยนะคะ แล้วก็เนื้อดีมากเลยอะ ต่อไปสีชมพูนะคะอันนี้กลิ่นพีชนะคะเหมือนพีชไอบลูมเป๊ะเลยนะคะแล้วก็มีพวงกุญแจด้านหลังเหมือนเดิมนะคะ นี่สีเงามากเลยนะ slow มากอีกแล้วนะคะ สีสุดท้ายนะคะก็จะเป็นสีฟ้านะคะตัวซีลที่เปิดนะคะมันก็จะอยู่ด้านบนถุงนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นกลิ่นมิ้นท์นะคะนี่ สีสวยนะคะเป็นโทนสีฟ้าที่แบบสวยโอเคมากๆเลยอะ คือสีแบบไม่เข้มไปไม่อ่อนไปนะคะกำลังดีเลย ต่อไปนะคะเราจะมาเริ่มดูที่แมวกันเลยนะคะแมวเนี่ยเป็นอันที่แบบน่ารักมากๆเลยนะคะสำหรับเราเพราะว่าคือมันแบบมันน่ารักอะ <laughs> แพ็กเกจแมวนะคะตรงนี้ก็จะมีแมว3สีนะคะแล้วก็มี รอยเท้าแมวนะคะด้านหลังจะเขียนว่าแคทบันนะคะ เนื้อสัมผัสนุ่มมากนะคะคือแบบเนื้อดีมากนะคะอันนี้คือเนื้อนี้กับเนื้อซาลาเปาอ่ะมันจะไม่เหมือนกันนะคะเหมือนแบบจะออกสากๆนิดนึงนะคะเพราะว่ามันเคลือบมุกนะคะดูสิด้านล่างมันแบบมีรอย texture ด้วยนะคะเลย โหนุ่มมากนะคะ สโลว์มากเลยอ่ะ สีต่อไปนะคะก็จะเป็นสีฟ้า กลิ่นมิ้นท์นะคะ นุ่ม slow สุดๆนะคะ คือมันนุ่มเวอร์ slow มากอะเราชอบมากเลยนะคะ สุดท้ายแล้วนะคะจะเป็นสีชมพูนะคะ slow เวอร์นะคะ คือเราพูดคำว่า slow กี่ทีก็ไม่รู้นะคะ แต่คือแบบ มันต้องมาสัมผัสเองจริงๆนะ เพราะว่าเนื้อดีมากจริงๆนะคะสำหรับการรีวิวนะคะสกุชี่ล็อตใหม่นะคะ ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครสนใจอยากจะสั่งซื้อนะคะ สามารถ add ไลน์นะคะ ตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าจะเข้าไปกดติดตามร้านเรานะคะ เราจะทิ้งชื่อไว้ตรงนี้เลยนะคะสำหรับวิดีโอนี้นะคะ เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย